สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เต็นท์รถ Joyusedcar หรือพนนนท์ยูสคา by Joyusedcar นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ กับรถยนต์แฮชแบ็กที่สวยและหายากมากในตลาด ภายในกว้างขวาง นั่งสบาย มาพร้อมกับระบบเครื่องยนต์ที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ และขอบอกเลยว่ารถคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ กับรถ Toyota Wish สองจุดสอง ST3 Wagon ปี สองพันเก้า รีบมาเป็นเจ้าของกันเลยนะคะ เรามาดูออปชั่นภายในตัวรถ Toyota คันนี้กันค่ะ Airbag สอง ใบ ระบบเบรก ABS เบาะหนังสีดำ ไฟตัดหมอก ภายในกว้างขวาง นั่งสบายได้ถึง เจ็ด ที่นั่ง เครื่องเสียงสามารถรองรับได้ทั้ง ซี ดี และ เอ็ม พี สาม ยางสวยมาพร้อมกับล้อแม็ก แอร์ปรับอุณหภูมิดิจิตอล กระจกปรับและพับไฟฟ้า เครื่องเกียร์สมบูรณ์ ไม่เคยติดแก๊ส รถสวยตัวถังเดิม และไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยนะคะ สำหรับรถคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และผ่อนเริ่มต้น แปดสิบสี่ งวด เพียงงวดละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทไปได้เลยค่ะ ออกรถได้ทุกอาชีพ ไฟแนนซ์ผ่านง่าย ไม่ว่าลูกค้าท่านใดก็สามารถเป็นเจ้าของ Toyota Wish คันนี้ได้นะคะ รถสวยๆ ราคาถูกๆแบบนี้ต้องที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ หากสนใจสามารถนัดชมรถหรือทดลองขับได้ที่พันนนท์ยูสคา by Joyusedcar ส่วนเต็นท์ของเราจะอยู่ที่บางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ใกล้เซ็นทรัลเวสเกต หรือสามารถเข้ามาปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ก่อนได้เลยนะคะ เรามีทีมงานพร้อมให้คำปรึกษาค่ะ ถ้าหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจรับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปี หรือปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์สามารถโทรหาเราได้ทันทีที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ห้า หก สอง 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 หรือโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำแนะนำด้านการจัดไฟแนนซ์ฟรี และมีเจ้าหน้าที่วิเคราะห์สินเชื่อก่อนทำไฟแนนซ์จริง โดยไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้คัดสรรรถคุณภาพมาเพื่อคุณลูกค้าทุกท่าน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ